สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมมีเมนูมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับ พอดีไปวิ่งออกกำลังกายเสร็จก็ผ่านร้าน อาหารนะครับ ก็เห็นร้านหนึ่งเขาย่าง ปลาดุก ปลาดุกขายนะครับ ก็เลย จะมา นำเสนอเมนูลาบปลาดุกนะครับ ส่วนประกอบก็มี ปลาดุกนะครับ มีปลาดุก2ตัว ที่ย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ มีปลาดุก นอกนั้นก็มีพวกหอมพวกมะนาว พริกป่น ข้าวคั่วพวกนี้นะครับ อันนี้ก็ อูมามิ ถ้าใคร ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าใส่ก็จะอร่อยนะครับ อันนี้ข้าวคั่ว น้ำปลา นะครับ มะนาว หอมสด สะระแหน่หรือมิ้นท์ก็ได้ครับ โรยหน้า ไม่มีอะไรครับง่ายๆ เบื้องต้นก็ต้องมา แกะเอาเนื้อปลามาสับให้ละเอียดก่อนนะครับ ปลาดุกที่เขาย่างเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะสับ เมนูนี้สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ ก็เอาก้างเอาอะไรออก จะได้ ทานได้สะดวก ประเภทลาบนี่ก็เป็น อาหารยอดนิยมของชาวอีสานเรานะครับ ทำง่าย นี่นะโอเคแล้วครับ ไม่ต้องละเอียดมาก เพราะเราเอาก้างออกหมดแล้ว เรียบร้อยนะครับสับเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็หั่นหอม สดนะครับ หั่น มะนาว ขั้นตอนการปรุงนะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ก็ใส่ มะนาวลงไปก่อนครับ ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะๆหน่อย ประมาณนี้ คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ใส่พวก พริก ป่นพริกผงนะครับความเผ็ดก็ตาม ที่เราต้องการ ใส่ข้าวคั่ว ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ อันนี้ไม่มีสูตร ตามความพอใจ คนให้เข้ากัน น้ำปลานิดนึง น้ำปลา นิดเดียวครับ เพราะว่าปลาเขาย่างใส่เกลือมาแล้ว แล้วก็ใส่น้ำปลานิดเดียว เดี๋ยวขาดอันหนึ่งครับขาดใบมะนาวอ่อนๆเดี๋ยวผมจะลองหามาใส่ดู เอาแถวๆนี้แหละฮะ สวนครัวข้างบ้าน ใบมะนาว จาก ตรงสวนนี่เลยนะครับ มันจะมีกลิ่นหอม ก็เอาเส้นกลางมันออก ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ หั่นเป็นฝอยๆนะครับ สุดท้ายก็คือหอม ที่เราใส่ซอยกันลงไป ใส่ลงไปเลย ขั้นตอนนี้ไม่มีอะไร คนให้เข้ากัน เรียบร้อยครับ สุดท้ายก็เอาพวกใบมิ้นท์หรือใบสะระแหน่ โรยหน้า เด็ดลงไปเลยครับ อันนี้ก็คือเราทำกินเองนะครับ ลองชิมดูก่อนก็ได้ให้ผู้ชมดู อร่อยครับอร่อยพอดี ไม่ต้องเติมอะไรเลย เดี๋ยวได้ไปเก็บพริกสดมาโรยหน้า พริกสดก็หาอยู่ข้างๆบ้านนี่แหละครับ เดี๋ยวไปดู เครื่องเคียงที่จะกินกับก็มีนี่ มะเขือพวง พวกนี้ กินกับนะ แล้วก็พริกนี่อันนี้พริกเราข้างบ้านเองนะครับ เก็บไปโรยหน้าเลย ใครชอบเผ็ดก็ พริกสด สดๆจากต้น นะครับ ก็คงประมาณนี้ก็พอแล้วมั้ง ครับ หลังจากได้พริกสดมาเราก็มาโรย โรยหน้าเลย นี่ก็คือ ลาบปลาดุก นะครับเมนู ทำง่ายอร่อย นะครับ เดี๋ยวจะเก็บไป กินกับลาบปลาดุกนะครับที่ทำสักครู่นี้อันนี้มะเขือพวง ก็ มีตลอดออกลูกตลอดอยู่ข้างบ้าน ได้มะเขือพวงแล้วก็มี พลูคาว หรือผักคาวตองคาวทองอันนี้พวกนี้นะเก็บไปสัก 4-5 ใบ นี่มันโตไม่ทันครับ อันนี้เป็นสมุนไพรนะครับ มีประโยชน์เยอะลองไปค้นในดู Google ในดู ใน Google นะครับ ประโยชน์จะเยอะ ก็มีชะพูอันนี้เยอะ เยอะเลยชะพู ก็ สารอาหารเยอะเหมือนกันครับ ใครสนใจก็ ลองไปค้นดูใน Google นะฮะ จากสวนสดๆนะครับ เดี๋ยวไปล้างแล้วก็ กินกับลาบปลาดุกวันนี้นะครับ นี่ก็เป็นเมนู ลาบปลาดุก นะครับที่เราทำเองเช้านี้ อันนี้ก็ผักกินกับก็มีพลูคาวมีมะเขือพวงมีชะพลู ครับ ก็เมนูลาบปลาก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ